ชาการให้ฟังก่อนครับท่าน คำว่าเสียงเนี่ย ปลายสุดของเสียง ฟังใหม่นะคำว่าเสียงนะ มันเป็นคลื่น คลื่นกับอนุภาคมันแยกจากกันไม่ออก ก็คือสิ่งเดียวกัน คลื่นกับความถี่ มันก็แยกจากกันไม่ออก เป็น two in one กันอยู่ คลื่นกับความถี่ เห็นไหม ความถี่คือความเร็วของคลื่นนั่นแหละครับ เห็นไหม คลื่นมีคลื่นสั้นคลื่นยาว คลื่นสั้น ยิ่งสั้นเท่าใด ยิ่งมีความถี่สูงเท่ากับเท่านั้น ต้องเข้าใจให้ได้ตรงนี้ครับ เหมือนกับพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ ครับ มันอยู่ในที่เดียวกัน คือสิ่งเดียวกัน แต่ต้องเข้าใจพลังงานศักย์ จึงจะเข้าใจพลังงานจลน์ <laughs> เข้าถึงพลังงานศักย์ จึงจะเข้าถึงพลังงานจลน์ การจะเข้าถึงพลังงานศักย์ได้ชัดเจนสุด คืออะไร ทุกอย่างมันติดเงื่อนไขที่เวลา ต้องเวลาเป็นศูนย์เท่านั้นนะฮะ จึงจะได้พลังงานศักย์มาเต็ม 100% แล้วจะได้พลังงานจลน์ 100% ทันทีเหมือนกัน นะวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เขาจะมาติดเรื่องของเวลา เขาไม่สามารถทำเวลาเป็นศูนย์ได้ เขาทำไม่ได้แน่นอนครับท่าน เขาเรียกมาตายตรงนี้ กลุ่มวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์จะมาตายตรงนี้ <laughs> โทษทีผูกคอตายตรงนี้ให้รู้ไว้ ทำไงก็ไม่ได้หรอก เอาเป็นว่า พลังงานศักย์เนี่ยถ้าเวลาเป็นศูนย์ปุ๊บทุกอย่างจะหายแวบไปเลยครับบอกให้ทราบกันได้ สมมติว่ามีช้างหนึ่งตัวหนึ่งโขลงอะไรกัน100 ตัว มันไปเดินเลย ไปตกหลุมพลังงานศักย์ ซึ่งมีค่าเป็นศูนย์ที่ว่าเมื่อกี้เนี้ย ตกหลุม ศักย์ช้างทั้งโขลงหายไปทั้งโขลงเลยนะครับให้รู้ว่าหายทันทีด้วยนะ หายไป พอๆกับ หายไปเร็วกว่าการกระพริบตา กระพริบตายังช้ากว่านะครับเห็นไหมครับนี่คือภาษาลุงนะครับ ภาษาที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยติดตัดขั้วนักฟิสิกส์ทั้งโลกใบนี้เลยนะครับจะบอกให้ทราบไว้ โอเคไหม